ช่วง iTeen มีสไตล์ by 7-Eleven
สวัสดีครับ อาร์ตครับ เมื่อคืนปาร์ตี้กับเพื่อนๆจนถึงเช้าเลยฮะ พอตื่นมาก็รู้สึกหิวทันทีเลย มีเพื่อนๆทางบ้านนะฮะ สอบถามมาว่าชีสมีประโยชน์อย่างไร ถามมาอย่างนี้ อาร์ตจัดให้ครับ
I came up in here to rock, light a fire, make
ชีสก็ประกอบไปด้วยโปรตีนแคลเซียมฟอสฟอรัสสังกะสี แล้วก็วิตามิน B12 นะฮะ ช่วยในเรื่องของกระดูกป้องกันโรคกระดูกพรุน นอกจากนี้นะฮะ ชีสยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพฟันป้องกันฟันผุ โอ้โห ประโยชน์เพียบเลยนะครับ
Turn it up and watch it pound. We gon' rock it to the top until the
พอพูดถึงประโยชน์ของชีสนะฮะอาจัดนี่เลยดีกว่าเบอร์เกอร์หมูซอสชีส
Temperature it's got these ladies getting freaky.
ได้มาแล้วครับเบอร์เกอร์หมูซอสชีสเนื้อหมูนุ่มๆคำโตๆแล้วก็ยังได้สแตมป์ทองอีกต่างหากต้องขอขอบคุณ 7-Eleven เพื่อนที่รู้ใจของอาร์ตด้วย อย่าลืมนะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยถามอาร์ตมาได้เลยครับ เดี๋ยวอาร์ตจัดให้ครับ
ช่วง iTeen มีสไตล์ by 7-Eleven